หวัดดีแฟนๆเกม pokemon unite ทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเอฟี่หรือว่าอีวุยร่างแรกกันอีกเช่นเคยนะสำหรับเอฟี่เนี่ยผมไม่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วเนาะ ตอนที่มีโล่สีม่วงขึ้นอยู่มันจะกัน ซี ซี ให้เมื่อกี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าแมมมูเนี่ยพุ่งใส่ผมแต่ว่าผมไม่โดนงัดเว้ย เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะต้องโดนงัดเนาะพออัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้วเนี่ย ability ก็จะเพิ่มเติมนะก็คือถ้าเกิดว่าผมโดน skill ซี ซี เนี่ยมันจะกันให้รอบนึงแล้วก็มันจะทำ damage กับ pokemon ที่แบบ skill ซี ซี ใส่เราด้วยนะดูที่เต่านะ ปังอ่าผมไม่โดน stun นะเริ่มต้นตอนสี่สิบเอ็ดวิ อ่ากลับมาแล้วประมาณห้าสิบหกสรุปว่า skill โล่สีม่วงเนี่ยมันจะมี cooldown อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าวิ ปังคือโดน damage นะแต่ว่าไม่โดนแบบผลักโดน slow โดน stun อะไรประมาณเนี้ยเอลฟี่เป็นตัวที่มีเลือดพอๆกับปิกาจูคือ หกพันสามร้อย ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Attacker ด้วยกันคือกลางๆแต่ผมต้องขอบอกก่อนนะว่า Attacker ถ้าโดนล้วงอะตายทุกตัวเลือดมันไม่พอต้านทานอยู่แล้วสิ่งที่จะทำให้ Attacker รอดมันมีหลายปัจจัยอาทิเช่นเพื่อนร่วมทีมช่วย support skill ของ Attacker ในการเอาตัวรอดเองก็ใช่แล้วถ้าเกิดว่าใส่ Buddy Barrier มาอีกมันก็จะทำให้แบบมีโอกาสในการรอดชีวิตเยอะเว้ยส่วนณปัจจุบันนี้นิมเฟียคือตัว Attacker ที่มีเลือดเยอะที่สุดคือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย แต่บอกเลยว่าโดนล้วงก็ตายสิ่งที่จะทำให้นิมเฟียรอดคือ skill หรือไม่ก็เพื่อนร่วมทีมนั่นแหละมันบางทุกตัวอยู่แล้วเว้ย Attacker ขึ้นอยู่กับว่าจะตายเร็วตายช้าเท่านั้นแหละ ไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับว่าจะมี skill play เพื่อนร่วมทีมปัจจัยต่างๆนานาในการเอาชีวิตรอดหรือเปล่ามันไม่ได้ดูแค่เลือดกับพลังป้องกันไงพลังป้องกันของเอฟี่จะพอๆกับปิกาจูคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้คือป้องกันแบบกายภาพนะป้องกันเวทคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าจัดว่าน้อยนะพลังป้องกันเนี่ยคือเลือดมันได้กลางๆไปแล้วไงพลังป้องกันมันก็เลยน้อยมนุษย์น่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่เขลาทำไมเข้าใจถึงความเจ็บปวดก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจเอฟี่ได้บอกเลยว่าน้องเอฟี่น่ะจัดหนักผมไปแบบเต็มๆน้ำตาไหลเปอร์เซ็นต์ร่วงเลยข้อเสียของเอฟี่เลยนะคือหนึ่ง skill ในการเอาตัวรอดไม่ดีเท่าไหร่เลยเหมือนจะ damage ดีแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ในความรู้สึกของผมนะเอาจริงๆจูเนเปอร์แม่งแรงกว่าเยอะเลยแต่ข้อเสียหลักๆเลยคือ skill ในการเอาตัวรอดมันไม่ค่อยดีไงคือโดนล้วงอะตายแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วยิ่งคนที่กดโซโล่นะมันไม่มีคนแบบมา support หรอก ตัวที่ห้าโอ้โหตัวที่ห้านายไม่เข้าร่วมล่ะถ้าเจออีกฝ่ายล้วงดีๆนะคือจบอะ เอ้ยผมไปกับอีวุยเว้ย เออคู่หูคู่รักไปเราไปด้วยกันถ้าแพ้ฉันจะโทษนาย ฉันจะไม่โทษตัวเองถึงแม้ว่าฉันจะแพ้มาหลายรอบแล้วก็ตาม โอเคตัวบนยังอยู่นะแต่ผมจะเก็บ skill ไว้ แม่งเอ้ย ไอ้ไม่เอาสิลูคาริโอเห็นอยู่นะว่าเดินมานะตีไปตีไปตีไปตัวบน ไอ้โอ้โหโดนอยู่นะปั๊บ ปั๊บเจอตัวอะไรวะคือเอลฟี่กับนิมเฟียเนี่ยมันก็จะมีกรอบไม่เหมือนกันเนาะเออเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายไซโคช็อคก่อนแล้วกันเนาะคงไม่ต้องแบบเอาตัวรอดเท่าไหร่ เออเพราะว่ารอบนี้มี attacker ทั้งสี่ตัวมันอยากจะล้วงตัวไหนก็คงมีเป้าหมายให้เลือกเยอะ ระวังระวังระวัง เอานะ เออ เออ skill ไปก่อน ไม่เอาไซนิมเฟีย stun นะเว้ยถ้าโดนเต็มๆนะ อืมกระโดดหนีเลย stun ช่วยเขาสองตัวไปคือรอบนี้เล่นง่ายหน่อยไง attacker มันเยอะไงอย่างน้อยผมก็ไม่น่าจะโดนส้นตีนอยู่ตัวเดียว เฮ้ย ลูคาริโอมันเข้ามาต่อยผมแล้วมันกด โกเกเตอร์เออ ไล่ไปก่อนโอ้โหไม่ทันนะเซลาบอกกูเหนื่อยแล้วนะ attacker สี่ตัวทำไมพวกเรากดมันไม่ได้ โดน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  เอานะ เออ stun เอาห่อเรียบร้อยไปดิเฮ้ยเอาจริงดิจะชนะเหรอวะปั๊บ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  ถ้าหมุนในป้อมเนี่ยเลือดมันจะเร็วขึ้นเว้ยขอโทษครับเมื่อกี้ผมพูดเล่นโอเคด้านล่างน่าจะเก็บไปง่ายๆอยู่นะ ปั๊บ ปั๊บโอเคเอลฟี่เก็บได้นะผมว่าสาย Psycho Shock นะแรงกว่าสาย Assist Power เยอะเลยคือสายนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ล็อกเป้าอ่ะ skill มันออกแบบสุ่มไงแล้วแบบศัตรูมันอยู่กันเยอะมันก็ไม่ตายใช่ไหมล่ะเขาก็แบบมีโอกาสจะมาสวนไง โอเค ไอ เออ สายนี้ดีกว่า ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปแบบประชิดมากเว้ยจ่าย damage อยู่วงนอกแบบแรงๆไป เออ เฮ้ยโอ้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 ต่อยใครต่อยใครเออต่อยนิมเฟียไป เออ เออ ไม่เอาอย่างนั้นสิแมมมู โอ้โหแมมมู กูขอโทษแมมมูยิงยิง stun ไอ้คิวไปสามตัวนะ นะเดี๋ยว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 กบล้วงตายนะเว้ยผมบอกเลยว่าตายจริงๆแต่ถ้าอยู่ในป้อมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ stun โลตอมไปดิด้านล่างเต่าจะเกิดนะเฮ้ยห้านาทีเหรอเนี่ยเอลฟี่เป็นตัวที่อยู่ใน move จะได้ตอนเลเวลแปดก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเนาะ อยู่ใน move ก็ชาร์จไวด้วยแหละ โอเคระหว่างที่แบบเพื่อนโซนให้อยู่ เราก็มา เอาเต่ากันดีกว่าเอลฟี่เป็นตัวที่แบบตีธรรมดาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไอ้ ไอ้กบชั่วอ๋อมันกันซีซีอะไรอะฮะลูคาริโอ อ้าวสวยแล้วกูนะยิงแทง แรงนะเว้ย เออเก็บลูคาริโอไปถ้าเกิดว่ายิง beam ใส่แทงเนี่ย damage ที่มันชิ่งก็จะแรงขึ้นเว้ย kill ไปสี่ตัวนะตอนนี้เฮ้ย ยิงแทงก็ได้วะ เออ ไม่รอดเห็นไหมอ๋อถ้ายืนทรงไม่ดีอะคือโดนล้วงตายอยู่แล้วเว้ยเสียเต่าเสียโลตอมบอกเลยว่างานนี้เหนื่อยแน่ๆเออเว้ยมันไม่ตายเซลามันจัดไปสี่สิบสามแต้มนะกระต่ายบอกกูขอยิกยิกยิกไปไม่ได้อะเขาโซนให้อยู่อะ ถ้าเข้าไปผมก็ตายจังหวะนี้บอกเลยว่ามีทรงแพ้นะ เออ เอานะเฮ้ยเอาเลย โอ้โห แล้วไม่รอดนะ ข้อเสียเอลฟี่คือเวลาที่อยู่ใน move แล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นอมตะนะ อีกฝ่ายหนึ่งอะ skill ใส่ผมได้ ถ้าจับโดนไม่หมดอะผมตาย แล้วอย่างที่บอกว่าเอลฟี่อะไม่ใช่ตัวที่ถึกบ้าบออะไรเลย ไม่ใช่ตัวถึกแล้วแม่งยังแบบ เอาชีวิตรอดยากด้วย แล้วมัมมูแม่ง ได้เฉย ไปแล้วกูอะยืนริมๆนิดนึงเว้ย เผื่อแบบอีกฝ่ายหนึ่งเขาดันมา ผมจะได้หนีทัน เฮ้ยไม่ดิ ผมมีอยู่ใน move นี่ ไม่เอาซีเซลานายจะเข้ามาได้ไง ห้าร้อยต่อสี่ร้อยนะ ผมจะไม่มีทางตั้งชื่อคลิปว่าเอลฟี่โหดแน่นอน เพราะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรเท่าไหร่ ใส่ damage ไปห้าหมื่นนะ เออ โอ้โห ถ้าเกิดว่าแบบใส่ attacker แรงเว้ย แต่ถ้าเกิดว่า skill ใส่แทงเงี้ยมันแบบไม่ค่อยเข้าอ่ะ ต้องเวลนำอ่ะ ปิกาจู ไม่ ไม่ทำอย่างนี้ เราไม่ทำเอาเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห สวยไปครับผม โอ้ เกือบตาย สายไซโคเก็บ creep ง่ายกว่า ปิกาจู โอ้ my god แล้วผมจะลงไปด้านล่างยังไงวะเนี่ย ปอมก็ต้องกัน โดนแล้วกู โอ้โห บอกเลยว่าทรงนี้มีแตก ไม่เอาสิปิกาจู โอ้ my god เบอร์รี่มันได้เบอร์รี่ Assist Power อ้าวไม่ต้องไปแล้วกู Assist Power ถ้าไม่มีเป้ามันก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย นะใจเย็นภูรินกูขอโทษ กูขอโทษอ่าไอยา รอรอรอโอ้ยมันดันไปแล้วว่ะ มันดันไปแล้วว่ะ จับ จับเลย เออ สวย ดีอยู่นะ อยู่ใน move แต่อย่างที่บอกอะต้องใช้ให้ถูกจังหวะเว้ย ถ้าใช้ผิดจังหวะบอกเลยร้อง โอ้ my god เอานะอ้าวสวยแล้วกู แล้วเหลือผมตัวเดียว โอ้โห แล้วมันดันกลับ ไม่น่าจะทำอะไรได้ว่ะ เดี๋ยวตาย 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 ถอยเลย attacker ตัวเดียวกันไม่อยู่อยู่แล้ว ปั๊บ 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 ถ้าป้อมมันจะเสียยังไงก็ต้องยอมเสีย โอ้ย โคตรแรงเว้ย ยิ่งเลือดเหลือน้อยยิ่งแรง ยอมเสียป้อมดีกว่าแจกเวลเว้ย ไอ้บ้าไอ้ปิกาจู ไปไหนปิกาจู เอาเลือดน้อย อ้าโอ้โห แล้วโดนอยู่ในบุมปิกาจู โอ้โหด้าสั่นไหมแล้วอีกฝ่ายหนึ่งแม่งเขาเปิดกันเร็วด้วย เออ จับเลย สวย เอานะ รอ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  สวย ปั๊บ ปั๊บ รอ assist power เออ น่าจะตาย ระเบิดดิ โอ้ มันอยู่ใน move ป่ะ เออ โอ้โหแล้วเหลือผมตัวเดียว ปิกาจูก็ได้ขอปิกาจูก็ไม่ได้ถ้าเกิดว่า skill หมดก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วอะมันต่างจากดิวลันดอนต่างจากจูเนเปอร์ไงอันนั้นน่ะคือตัวตีแบบกายภาพต่อให้ skill หมดมันก็ตีแรงเว้ยถ้าผีโดนเก็บก่อนนี่คือจบเว้ย มา เออเปิดควัน slow เพื่ออะไรขอยี่สิบห้าแต้มก่อนได้ไหมอะ เออ เฮ้ย สวย สวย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  แล้วจะโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะนะเลือดผมก็จะหมดอ่ะ ยก โอ้โหแล้วโดนกิวการ์ดลาด อืมคิวไปสี่ตัวนะจ่าย damage หกหมื่นแปดพัน ก็ประมาณนี้แล้วกันผมคิดว่าผมไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้เท่าไหร่ถ้าอนาคตมัน buff มาก็อีกเรื่องหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Without stories that aren't mine. What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth.